มาแล้วครับโอ้แต้มนี้แต้มที่สองเมื่อกี้ได้ปลาสร้อยนกเขามา ดูตะเพียนตัวนี้สวยเลยครับ เกือบเท่าฝ่ามือ อันนี้ตัวที่สองครับ ก็สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมช่อง ตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับผมก็สำหรับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนะก๊อฟสอกินเกี้ยงครับผม ก็วันนี้ ก็เช่นเคยครับ ก็มาลงคลอง5ฝั่งคลองหลวงอีกรอบหนึ่ง แต่วันนี้ผมเปลี่ยนจุด ก็ สำหรับวันนี้ เพราะผมอยู่ฝั่งคลองระพีพัฒน์ ก็เข้ามาจากคลองระพีพัฒน์ประมาณ2 กิโลครับ ก่อนที่จะถึงจุด เดิมที่ผมลงวันนั้นผมลงฝั่งโน้นวันนั้น ก็วันนี้ก็เลยมาลงจุดนี้ลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าเมื่อกี้ก็ได้มา2แต้มแล้วครับได้ตะเพียนตัวสวยมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ก็ เช่นเคยครับเหยื่อ ตกปลานิล ของน้าต้นเช่นเคยครับ ของน้าต้นอีสานบ้านตกปลาครับผม ก็ ใช้งานประจำครับ สำหรับใครที่สนใจก็ ติดต่อแกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ให้ หรือไม่ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ เดี๋ยวยังไงวันนี้ไปติดตามผลงานกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ก็ วันนี้ก็ สภาพอากาศก็ยังไม่เป็นใจครับมันครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มส่งหรือเปล่า มาแล้วครับปลานิลตัวแรก ตัวสวยเกี่ยวคีบมา เหมือนมันจะโดนตั้งนานแล้วแหละ เมื่อกี้ผมก็นั่งรออยู่มาแล้วครับปลานิลตัวแรกตัวสวยเลยตัวนี้ เย็นเล็กครับติดคลิปหลังมาด้วยโอ้ ตัวนี้อ้วนเลยครับตัวนี้เปิดกล้องไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย รีบคว้าคันเลยเมื่อกี้ ดึงอย่างแรงเลย มาแล้วครับปลานิลตัวที่สองตัวนี้ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยเลย มาแล้วครับ คว้าคันเลยเมื่อกี้ มาอีกแต้มครับนินแว้นนินแว้นตัวนี้ ก็ไซส์พอได้ครับนี่แหละไซส์แว้นๆพอได้เลย มาอีกตัวเลยครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้ เกี่ยวข้างปากมาเลย โอ้ดึงคันแทบร่วงเลยเมื่อกี้ ครับกำมังตัวสวย <laughs> กำลังทอดเลยตัวนี้ นินอีกแต้มครับผม นึกว่าตะเพียนเลยไม่ได้เปิดกล้อง นินตัวสวยๆเลยตัวนี้ แต้มครับ ก็สวัสดี รอบเย็นๆครับผม ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ บ่ายสาม ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลา นาๆไปแล้วครับ ก็ เย็นแล้วก็ได้เวลากลับแล้วครับ เดี๋ยว เอาผลงานมาให้ชมกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ รู้สึกว่า น้ำจะแรงกว่า วันที่ผมมา รอบที่แล้ว แล้วก็ เหมือนจะขุ่นกว่านิดหน่อย แล้วก็พอมีตัวให้ได้ลุ้นครับ เดี๋ยวเอาผลงานมาให้นานาชมกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าพอเอาตัวรอดไปได้ ก็ พอได้กับข้าวครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้ ก็ปลานิลก็ตัวสวยๆอยู่นะครับตะเพียนก็ตัวสวยๆอยู่ แต่สำหรับตัวเล็กเดี๋ยวผมคัดออก ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาแล้วครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมีเวลา ก็ว่าจะกลับมาแก้มือที่คลอง5เลยครับเดี๋ยวดูสถานการณ์น้ำก่อนว่า น้ำจะเป็นยังไงน้ำจะแรงหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ นี่ครับ ตัวนี้จะออกแล้วตัวใหญ่ นี่ครับผลงานวันนี้ก็พอได้กับข้าวเย็น